โอ้โอ้โอ้สักจัง
สวัสดีค่ะ พบกับปิมอีกแล้วนะคะ วันนี้พวกเรา4ซ่าร์ พาฟินก็มาอีกแล้วนะคะ คือมาครบนะคะ 1 2 3 4 คนนู้นค่ะคนละ
อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวมานะ
วันนี้นะคะก็พาเด็กๆมาเล่นน้ำ
เฮ้ยพี่ไผ่ที่เห็นหัว ไผ่ที่เห็นหัว
กันค่ะ แต่เราไม่สามารถเอาน้ำลงคลองได้นะคะ
เจ้าที่เห็นหูไปเพียบ
อันนี้แหละค่ะสระน้ำบ้านเรา
เจ้าที่เห็นหัว
น้ำคลองค่ะ
มา
นี่ค่ะ เห็นอ่ะหนูใส่แว่นตาแล้วหนูลงไปเลยค่ะนี่
เห็นอ่ะ
เห็น
เห็นปะ
เห็น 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 อันนี้คือจุดที่ลึกที่สุดแล้วเด็กๆชอบมากระโดดปีนป่ายต้นไม้ตรงนี้ลงเลยเนี่ยค่ะเนี่ย ปีนไม่สามารถเอาน้ำลงคลองได้ลงหน่อยค่ะ บ๊ายบายค่ะหนูใส่แว่นตาผิดแล้วค่ะลูก ใส่ผิดทางสองคนเลยค่ะ
หนู
ไม่สามารถเอาน้ำลงคลองได้แต่เราก็จะไปได้นะคะนี่ต้นสายพันธุ์หนูต้องไปลงตรงนู้นค่ะน้องฟางถอดรองเท้าค่ะลูก มาแล้วค่ะ โอ้ลง สายน้ำยาวมากเลยนะคะ
มันกันน้ำจ้ะ
บอก <laughs> ตรงนี้กันน้ำนะคะ อย่าทำน้ำสาดใส่นะคะ
ไปเลยที่บอกสะพานน่ะ
นี่ค่ะ
ไปเลยบอกสะพานน่ะ
ค่อยๆยากอันนั่นแข็งผีก็ไปตามมูไป
เดี๋ยวมา ไปเลยบอกสะพาน
นี่ค่ะว้าย เราไม่สามารถเอากล่องวางได้พี่อะกด อันนี้คือมันไม่ลึกนะคะประมาณ อ๋อค่ะพี่ฟิล์มอะค่ะ พี่ฟิล์มสูงอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ
เก่งมาก
ก็ไม่สามารถถูกน้ำได้นะคะทุกคน
ว้าวไอ้วะ
มันก็เลยต้องทำอย่างนี้นะคะ อ้าวดูน้องฟางค่ะโอ้ถ้าหมาตกน้ำค่ะทำยังไงคะ
อย่าพึ่งนะคะ
ดูค่ะโอ้โหมุดน้ำได้ค่ะโอ้ดูดูดูพี่ค่ะดูพี่โอ้โหว่ายน้ำเก่งจังเลยค่ะ โอ้โหถ้าหมาตกน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะสระว่ายน้ำเราอ่ะดูดูดูคนจะกระโดดนะคะนี่ มันแดดนะคะ แดดมาส่ง งั้นปิมกลัวกล้องตกนะคะปิมก็ขอลากันก่อนแค่นี้นะคะ
หนูจะมุดน้ำหนูจะมุดน้ำ
บ๊ายบายค่ะกลัวกล้องตกน้ำ